สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast เข้าใจง่ายๆ ที่จะมาเล่าเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องที่ฟังได้เพลินๆ และเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนไปสำรวจพื้นที่หนึ่งที่เราเจอกันทุกคืน แต่บางครั้งเรากลับไม่ค่อยเข้าใจมันนัก พื้นที่ที่ผมพูดถึงก็คือโลกของความฝันนั่นเองครับ คุณเคยมีไหมครับที่สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรง มือชุ่มเหงื่อ เหมือนยังได้ยินเสียงบางอย่างตามมาจากในฝัน ความฝันบางครั้งก็ทำให้เรายิ้มออก บางครั้งก็ทำให้เราเศร้า และบางครั้งมันก็ตามมาหลอกหลอนเหมือนเงาที่เกาะติดทั้งวัน เราเลยอดถามตัวเองไม่ได้ว่า ความฝันคืออะไรกันแน่ มันคือสัญญาณจากโลกอื่น หรือแค่สมองของเรากำลังเล่นตลกอยู่กับเราเอง ในบ้านเราคนไทยคงคุ้นกับคำว่าตำราทำนายฝันกันดี ใครฝันเห็นงูก็รีบไปเปิดหาว่าเกี่ยวกับคู่แท้ ฝันว่าฟันหลุดก็มีคนทักว่าเป็นลางไม่ดี หรือถ้าใครฝันว่าได้จับปลาก็รีบตีเป็นเลขไปเสี่ยงโชค ความฝันจึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันยังกลายเป็นสะพานเชื่อมกับความเชื่อและวัฒนธรรมด้วย แต่ถ้าเราข้ามออกมามองในมุมของวิทยาศาสตร์ ความฝันก็มีคำอธิบายที่ฟังดูสมเหตุสมผลกว่านั้นมากครับ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าฝันเป็นผลการทำงานของสมองช่วงที่เราเข้าสู่การนอนหลับลึก สมองกำลังประมวลผลเรื่องราวในชีวิตประจำวัน แล้วแปลงออกมาเป็นภาพ เป็นเรื่องราว ที่บางครั้งก็สมเหตุสมผล แต่หลายครั้งก็ดูประหลาดจนเราเองก็ยังงงว่าไปเอามาจากไหน และถ้าเรามองในมุมของพระพุทธศาสนา ความฝันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะไปยึดติดมากนัก พระพุทธเจ้าสอนว่าฝันก็เหมือนมายา บางครั้งสะท้อนอารมณ์ บางครั้งสะท้อนความคิด แต่ก็เป็นเพียงสิ่งที่ผุดขึ้นมาในจิต ไม่ใช่ความจริงแท้ที่จะบอกอนาคตได้ การไปยึดกับฝันจนกลายเป็นทุกข์ ก็เหมือนการยึดกับเงาที่ไม่มีตัวตน สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ฝันจะเกิดขึ้นกับเราทุกคืน แต่เรากลับไม่ค่อยได้หยุดคิดถึงมันจริงๆ เลยใช่ไหมครับ บางครั้งเราฝันชัดมาก แต่พอตื่นก็ลืมไปเกือบหมด เหลือไว้แต่ความรู้สึกขุ่นมัว หรืออารมณ์บางอย่างที่ติดค้างใจทั้งวัน ในขณะเดียวกันบางฝันก็ชัดเจน จนเราจำได้แม่นไปตลอดชีวิต ราวกับมันฝังอยู่ในหัวใจ ความฝันจึงเหมือนเป็นข้อมูลลับที่บางครั้งส่งมาชัดเจน แต่บางครั้งก็เลือนรางเหมือนหมอก ผมเชื่อว่าเกือบทุกคนต้องเคยเจอฝันซ้ำอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ฝันว่าตกจากที่สูง ฝันว่าถูกไล่ตาม หรือฝันว่าหนีบางสิ่งบางอย่างไม่พ้น ความฝันเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า มันกำลังบอกอะไรเรากันแน่ หรือจริงๆ แล้วเป็นเพียงสมองที่กำลังวนเทปเรื่องเดิมที่ยังไม่ถูกคลี่คลาย พอเรามองรอบด้านแบบนี้ ความฝันจึงไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับ มันเต็มไปด้วยปริศนา ทั้งจากความเชื่อพื้นบ้าน ความคิดจากโลกตะวันตก วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และหลักธรรมในพระพุทธศาสนา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชวนทุกคนไปด้วยกันในตอนนี้ก็คือ การเปิดประตูความฝันแบบรอบด้าน เราจะลองมองว่าคนโบราณเชื่ออย่างไร ชาติอื่นมองความฝันแบบไหน วิทยาศาสตร์อธิบายยังไง และในที่สุดแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนเราอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราเจอทุกคืน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนเลยดีกว่า ความฝันในมุมมองความเชื่อแบบไทยๆ ของเรานี่แหละครับ
สำหรับคนไทยแล้ว ความฝันมิใช่เรื่องไร้สาระ หรือเป็นเพียงภาพที่ผุดขึ้นมาเวลาหลับตา แต่ฝันถูกมองเป็นสัญญาณ เป็นคำเตือน และบางครั้งก็เป็นคำพยากรณ์อนาคตเลยทีเดียวครับ เราอาจเคยเห็นคุณตาคุณยายเก็บตำราทำนายฝันไว้ข้างหมอน หรือได้ยินพ่อแม่เล่าว่า ถ้าฝันแบบนี้แปลว่าอย่างนั้น ถ้าฝันแบบนั้นแปลว่าอย่างนี้ วัฒนธรรมการตีความฝันของไทยอยู่คู่กับชีวิตประจำวันมานานมาก ยกตัวอย่างง่ายๆ ฝันว่าฟันหลุด หลายคนคงเคยถูกทักว่าอาจมีคนในบ้านจะเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต ฟังแล้วก็ทำให้ใจหายได้เหมือนกัน หรือฝันว่าได้จับปลา มักถูกตีความว่าจะมีโชคลาภ ฝันเห็นงูเลื้อยพันตัวเองก็มีคนรีบบอกทันทีว่า นี่คือสัญญาณว่าจะได้เจอเนื้อคู่ ความฝันแต่ละอย่างจึงไม่ใช่แค่ภาพ แต่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตจริงๆ จนหลายคนเชื่อโดยไม่ตั้งคำถาม ที่น่าสนใจก็คือ ในวัฒนธรรมไทย ความฝันมักจะถูกผูกเข้ากับโชคลาภและการพนัน โดยเฉพาะการตีเลขหวย ใครฝันเห็นเลขชัดๆ หรือเหตุการณ์บางอย่าง วันรุ่งขึ้นมักจะถูกเล่าต่อกัน และไม่แน่ว่าคนทั้งหมู่บ้านอาจตีเลขเดียวกันแล้วไปซื้อหวยตาม เรื่องเล่านี้ยิ่งตอกย้ำเมื่อมีใครสักคนถูกรางวัลขึ้นมาจริงๆ จนทำให้คนเชื่อว่าความฝันคือช่องทางลับในการเปิดประตูโชคชะตา แต่ถ้าเรามองลึกลงไปกว่านั้น ความฝันในวัฒนธรรมไทยมีอยู่สองมิติหลักๆ อย่างแรกคือ ฝันแบบลางบอกเหตุ ซึ่งจะถูกตีความว่าเป็นสิ่งดีหรือสิ่งร้าย อย่างที่เล่าไปเมื่อครู่ และอีกแบบหนึ่งคือ ฝันที่สะท้อนสภาพจิตใจ เช่น ฝันเห็นไฟไหม้บ้าน อาจถูกมองว่าเจ้าของฝันมีความเครียดสะสม หรือฝันว่าตกจากที่สูง ก็อาจสะท้อนความรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตจริง แม้จะดูเป็นการทำนาย แต่ในความจริงแล้วมันคือการตีความทางจิตวิทยาแบบบ้านๆ ที่บรรพบุรุษเรารับรู้ผ่านประสบการณ์ ในอดีตตำราทำนายฝันของไทยยังเชื่อมโยงกับวันและทิศที่เราฝันด้วย เช่นถ้าฝันในคืนวันพระ อาจถูกมองว่ามีน้ำหนักกว่าฝันคืนวันธรรมดา หรือถ้าฝันว่ามีใครเดินมาจากทิศเหนือ อาจถูกตีความว่ามีโชคจากผู้ใหญ่ แต่ถ้ามาจากทิศใต้อาจเกี่ยวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การทำนายฝันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาฝันเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นกับเวลาและบริบทด้วย ในทางพุทธศาสนาก็มีการพูดถึงฝันอยู่เช่นกัน อย่างของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่เคยทรงฝันประหลาดถึง 16 อย่าง จนต้องให้พระพุทธเจ้าตรัสอธิบายให้ ซึ่งพระองค์ก็ชี้ว่าฝันนั้นไม่ได้บ่งบอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรแน่นอน แต่สะท้อนสภาพสังคม การเมือง และจิตใจในช่วงเวลานั้นมากกว่า นี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่า แม้แต่ในพระไตรปิฎกเอง ความฝันก็ถูกใช้เป็นกระจกสะท้อนสังคม ไม่ใช่เครื่องมือทำนายอนาคต อีกแง่มุมที่ผูกพันกับสังคมไทยคือเรื่องการแก้เคล็ด คนไทยเชื่อว่าถ้าฝันร้ายแล้วรีบเล่าให้คนอื่นฟังแต่เช้า จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบา หรือบางบ้านก็มีพิธีเล็กๆ เช่น จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง หรือไปทำบุญตักบาตรเพื่อแก้เคล็ด ความเชื่อนี้ทำให้ฝันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในความคิด แต่กลายเป็นแรงผลักให้ผู้คนทำสิ่งดีๆ เพื่อบรรเทาความกังวล เช่น ทำบุญ ปล่อยปลา หรือสวดมนต์ก่อนนอน และถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่า ความฝันยังเป็นเหมือนพื้นที่ที่ผู้ใหญ่ใช้สอนเด็กๆ ด้วย เช่น เวลาฝันไม่ดีแล้วไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง ผู้ใหญ่ก็จะบอกให้หมั่นทำความดี หรือให้สวดมนต์ก่อนนอนจะได้ไม่ฝันร้ายอีก กลายเป็นว่าฝันถูกใช้เป็นสื่อกลางในการปลูกฝังศีลธรรมด้วย ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าว่ามีคุณยายคนหนึ่งฝันเห็นญาติที่เสียชีวิตแล้วมาขอข้าว พอตื่นขึ้นมาก็รีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เรื่องแบบนี้พบได้บ่อยในสังคมไทย และแม้มันจะเป็นเพียงฝัน แต่ก็สร้างความสบายใจ และเยียวยาความโศกเศร้าให้กับคนเป็นได้อย่างน่าแปลกใจครับ สรุปแล้วความฝันในสายตาของคนไทย คือการเชื่อมระหว่างโลกที่มองเห็นกับโลกที่มองไม่เห็น มันเต็มไปด้วยความหมายทั้งในฐานะลางบอกเหตุ เครื่องมือสื่อสารกับสิ่งเหนือธรรมชาติ สะพานสู่การเสี่ยงโชค และเครื่องเตือนใจในจิตใจตัวเอง ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ผูกพันกับความเชื่อและศรัทธาของเราอย่างลึกซึ้ง และเมื่อเราเห็นแล้วว่าความฝันในแบบไทยนั้นมีรากลึกมากเพียงใด ลองขยับออกมานอกบ้านกันบ้างครับ ไปดูว่าต่างประเทศเขามองความฝันแบบไหน จะเหมือนเราหรือแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราลองขยับสายตาออกไปจากบ้านเรา มองดูความเชื่อของต่างประเทศเกี่ยวกับความฝัน จะเห็นได้ว่ามนุษย์ทุกเชื้อชาติและทุกยุคสมัย ต่างก็ให้ความสำคัญกับความฝันเหมือนกัน เพียงแต่ตีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรม ศาสนา และประสบการณ์ชีวิตของผู้คนในแต่ละสังคม และบางครั้งความเชื่อเหล่านี้ก็ลึกลับและน่าตื่นเต้นไม่น้อยกว่าของไทยเลยครับ ถ้าเริ่มจากโลกตะวันออกใกล้ก่อนเลย อย่างอียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์เชื่อว่าความฝันคือข้อความลับจากเหล่าเทพเจ้า พวกเขามีการบันทึกฝันไว้เป็นตำราทำนายฝันอย่างจริงจัง นักบวชบางคนทำหน้าที่เฉพาะในการตีความฝัน เรียกว่านักพยากรณ์ฝัน เพราะเขาเชื่อว่าความฝันสามารถเป็นทั้งคำเตือนภัยและคำพยากรณ์อนาคต ยกตัวอย่างเช่น ถ้ากษัตริย์ฝันว่ามีแม่น้ำแห้งเหือด ก็อาจถูกตีความว่าอาณาจักรจะเผชิญความแห้งแล้ง หรือภัยพิบัติ การตีความฝันจึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่เกี่ยวพันกับการปกครองบ้านเมืองเลยทีเดียว ถัดมาที่กรีกโบราณ ก็มีแนวคิดไม่ต่างกันมากนัก พวกเขามีเทพเจ้าแห่งความฝันชื่อว่ามอร์เฟียส ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้สร้างภาพและเรื่องราวในฝัน เพื่อสื่อสารกับมนุษย์ ในยุคกรีก ความฝันถูกใช้เพื่อตัดสินใจในเรื่องใหญ่ ๆ เช่น สงคราม การแต่งงาน หรือแม้แต่การขึ้นครองราชย์ มีบันทึกในประวัติศาสตร์หลายครั้งที่ผู้นำกรีกหรือแม่ทัพ ตัดสินใจทำสงครามหรือถอนทัพออกมา เพราะความฝันที่ตีความเป็นว่าลางจากเทพเจ้า ข้ามไปที่จีนโบราณ ความฝันก็ถูกมองว่าเป็นการเดินทางของวิญญาณออกจากร่างชั่วคราว คนจีนเชื่อว่าเมื่อเราหลับวิญญาณสามารถล่องไปในที่ต่างๆ พบญาติที่ล่วงลับ หรือเจอเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ คัมภีร์จีนยังกล่าวถึงความเชื่อมโยงระหว่างความฝันกับพลังหยินหยาง ถ้าจิตใจสงบ ความฝันก็จะเป็นมงคล แต่ถ้าจิตใจว้าวุ่น ความฝันก็จะเต็มไปด้วยความสับสน หรือภาพที่หลอกหลอน อินเดียโบราณเองก็มีการตีความฝันเชื่อมโยงกับศาสนาฮินดูและพุทธ ความฝันถูกมองว่าเป็นสัญญาณจากเทพ หรือเป็นผลของกรรมเก่า ตำราโบราณบางเล่มยังระบุว่า ความฝันบางแบบสามารถบอกได้ว่า เจ้าของฝันมีบุญหรือบาปอย่างไร และอาจใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขชีวิตในอนาคตด้วย เมื่อเดินทางมาถึงโลกตะวันตกยุคใหม่ แนวคิดเรื่องความฝันก็ถูกตีความเชิงจิตวิทยามากขึ้น ซิกมันด์ Freud นักจิตวิเคราะห์ชื่อดังชาวออสเตรีย มองว่าความฝันคือ ทางออกของความปรารถนาที่ถูกกดทับ หมายถึงสิ่งที่เราไม่กล้าทำไม่กล้าพูด หรือไม่กล้าแสดงออกในชีวิตจริง จะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของความฝัน ยกตัวอย่างเช่น คนที่กดเก็บความโกรธไว้มาก อาจฝันว่าตัวเองทะเลาะหรือทำร้ายใครสักคน แม้ว่าในชีวิตจริงจะเป็นคนสุภาพก็ตาม Freud จึงมองว่าฝันเป็นหน้าต่างไปสู่จิตใต้สำนึก ต่อมาคาร์ล Jung ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของ Freud แต่มีมุมมองต่างออกไป Jung เชื่อว่าความฝันไม่ใช่แค่การระบายความปรารถนาที่ถูกกด แต่เป็นสัญลักษณ์ที่จิตไร้สำนึกพยายามจะสื่อสารกับเรา
เขาเสนอแนวคิดเรื่องจิตไร้สำนึกส่วนรวม collective unconscious ที่มนุษย์ทั่วโลกต่างก็มีสัญลักษณ์ร่วมบางอย่าง เช่น ฝันเห็นการเดินทางอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลง ฝันเห็นบ้านอาจสื่อถึงร่างกายหรือจิตใจของเรา Jung มองว่าฝันเป็นเหมือนจดหมายที่จิตใจเขียนถึงตัวเราเอง เพียงแต่ใช้ภาษาสัญลักษณ์แทนตัวอักษร ในโลกตะวันตกปัจจุบัน ความฝันยังคงถูกมองในสองด้าน ด้านหนึ่ง เป็นพื้นที่ของงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เช่น การศึกษาว่าสมองทำงานอย่างไรในช่วง REM sleep หรือการหาความเชื่อมโยงระหว่างฝันกับอารมณ์ อีกด้านก็ยังคงมีการตีความฝันแบบดั้งเดิมอยู่ เช่น หนังสือทำนายฝันแบบสมัยใหม่ ที่วางขายตามร้านหนังสือ หรือเว็บไซต์ที่รวบรวมคำอธิบายฝันแบบสัญลักษณ์ต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าประเทศไหนจะเชื่อเรื่องฝันแบบใดก็ตาม ความฝันมักจะถูกยกให้มีพลังเสมอ บางวัฒนธรรมมองว่ามันคือสะพานเชื่อมกับเทพเจ้า บางวัฒนธรรมมองว่ามันคือสัญญาณจากบรรพบุรุษ หรือวิญญาณผู้ล่วงลับ และบางแนวคิดก็มองว่ามันคือเสียงสะท้อนจากก้นบึ้งของจิตใจเราเอง เมื่อเปรียบเทียบกับความเชื่อของไทย เราจะเห็นทั้งความเหมือนและความต่าง ความเหมือนก็คือ ทุกที่ต่างเชื่อว่าฝันไม่ใช่สิ่งว่างเปล่า แต่มีความหมายซ่อนอยู่ ขณะที่ความต่างคือ รูปแบบการตีความ เช่น ไทยมักโยงฝันกับโชคลาภและการทำนายเหตุการณ์ แต่กรีกโยงฝันกับเทพเจ้า จีนมองว่าฝันคือการเดินทางของวิญญาณ ส่วน Freud และ Jung กลับมองฝันเป็นหน้าต่างไปสู่จิตใต้สำนึก สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าวัฒนธรรมไหน ความฝันก็ยังคงเป็นพื้นที่ลึกลับ ที่มนุษย์พยายามตีความมาตลอดประวัติศาสตร์ และแม้ทุกวันนี้เราจะมีวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้ามากขึ้น แต่ความฝันก็ยังเป็นปริศนาที่ทำให้เราตั้งคำถามไม่รู้จบ และเมื่อเราเดินทางผ่านความเชื่อจากหลากหลายประเทศแล้ว ก็คงถึงเวลาที่เราจะหันไปดูว่า วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เอง อธิบายความฝันว่าอย่างไรบ้าง สมองของเราทำงานอย่างไรในยามที่ตาปิด แต่ใจยังสร้างเรื่องราวขึ้นมาไม่หยุด
หลังจากที่เราเดินทางผ่านความเชื่อในหลายประเทศ ทั้งอียิปต์ กรีก จีน อินเดีย ไปจนถึงโลกตะวันตกยุคใหม่ คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ และในมุมของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ความฝันคืออะไรกันแน่ เราอาจคุ้นเคยกับการอธิบายแบบโบราณ ที่ว่าเป็นลาง เป็นสารจากเทพ หรือเป็นเสียงจากวิญญาณ แต่พอเข้าสู่ยุคที่เรามีเครื่องมือศึกษาสมอง เราก็เริ่มมองความฝันในมิติใหม่ ที่เต็มไปด้วยหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์บอกเราว่า ความฝันส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงที่เรียกว่า REM sleep หรือ Rapid Eye Movement Sleep ซึ่งเป็นช่วงที่ดวงตาเราขยับไปมาอย่างรวดเร็ว แม้เปลือกตาจะปิดอยู่ ร่างกายแทบจะไม่ขยับ แต่สมองกลับตื่นตัวอย่างน่าประหลาด คลื่นสมองในช่วงเรมคล้ายกับตอนที่เราตื่น ทำให้ความฝันที่เกิดขึ้นมีความสมจริง ทั้งสี เสียง และอารมณ์ที่ชัดเจนกว่าช่วงการนอนหลับแบบอื่นๆ การวิจัยพบว่าการฝันอาจมีหน้าที่หลายอย่าง หนึ่งคือช่วยจัดเก็บความทรงจำ สมองจะนำสิ่งที่เราเจอในแต่ละวันมาคัดกรองว่าอะไรสำคัญพอจะเก็บไว้ และอะไรควรถูกลบออกไปในถังขยะของสมอง กระบวนการนี้ทำให้ความฝันบางครั้งเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่คุ้นเคย เช่น คนที่เพิ่งอ่านหนังสือเตรียมสอบ อาจฝันว่าเห็นข้อสอบเต็มไปหมด หรือคนที่เพิ่งซ้อมดนตรี ก็อาจฝันว่าได้ขึ้นเวทีแสดงอยู่จริง ๆ อีกหน้าที่หนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เสนอคือ การจัดการอารมณ์ ความฝันอาจเป็นเหมือนสนามซ้อมที่สมองใช้ทดลองรับมือกับสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกลัว ความเศร้า หรือความโกรธ ตัวอย่างเช่น การฝันว่าถูกไล่ล่า หรือฝันว่าต้องเผชิญกับสิ่งน่ากลัว อาจเป็นกลไกที่สมองใช้เพื่อให้เราคุ้นชินกับความกลัว และเตรียมตัวรับมือหากมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน แต่แน่นอนว่าความฝันไม่ได้แต่ฝันดี เรายังมีสิ่งที่เรียกว่าฝันร้าย หรือ nightmare ซึ่งสามารถทำให้เราตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อชุ่มตัว หัวใจเต้นแรง บางครั้งฝันร้ายก็เกิดจากปัจจัยทางกาย เช่น การนอนผิดเวลา การใช้ยาบางชนิด การดื่มแอลกอฮอล์ หรือแม้แต่การกินอาหารมื้อหนักก่อนนอน แต่ในหลายกรณี ฝันร้ายก็เกี่ยวข้องกับความเครียด ความวิตกกังวล หรือประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ เช่น ผู้ที่ผ่านเหตุการณ์รุนแรงอาจฝันร้ายซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น วิทยาศาสตร์ยังบอกเราด้วยว่า ฝันร้ายไม่ใช่เรื่องไร้สาระ มันอาจทำหน้าที่เหมือนการบำบัดตามธรรมชาติ สมองนำความทรงจำที่เจ็บปวดกลับมาสร้างเป็นฝัน เพื่อให้เราค่อยๆเผชิญและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แม้มันจะทำให้เรากลัวหรือตกใจตื่น แต่ก็เป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราเยียวยาและฟื้นตัวในระยะยาว อีกปรากฏการณ์ที่น่าสนใจก็คือ lucid dream หรือฝันที่เรารู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่ หลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์นี้ เช่น อยู่ในฝันแล้วจู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องจริง นี่เรากำลังฝัน และบางครั้งเรายังสามารถควบคุมทิศทางของฝันได้เล็กน้อย เช่น บินไปที่ไหนก็ได้ หรือเปลี่ยนสถานการณ์ให้ออกมาดีขึ้น งานวิจัยพบว่าคนที่ฝึกสมาธิ หรือคนที่ฝึกบันทึกความฝันเป็นประจำ จะมีโอกาสเจอ lucid dream มากขึ้น และนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม ก็เริ่มมองว่า lucid dream อาจเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใช้ฝึกทักษะหรือเยียวยาจิตใจได้จริง ๆ ในแง่ของสมอง ความฝันเป็นผลลัพธ์จากการทำงานของหลายส่วนร่วมกัน เช่น ฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำ อะมิกดาลาที่ควบคุมอารมณ์ และ prefrontal cortex ที่รับผิดชอบการคิดวิเคราะห์และเหตุผล แต่ในช่วงที่ฝัน สมองส่วนเหตุผลทำงานน้อยลง ขณะที่สมองส่วนอารมณ์กลับทำงานหนักขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ เรื่องราวแปลกประหลาดที่มักเต็มไปด้วยอารมณ์เข้มข้น ถึงอย่างนั้น วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถตอบทุกคำถามได้ เช่น ทำไมบางคนถึงฝันซ้ำเรื่องเดิม ทำไมบางฝันถึงเหมือนจริงมาก หรือทำไมเราจำฝันบางเรื่องได้ชัดเจน แต่บางเรื่องกลับลืมทันทีที่ตื่น งานวิจัยหลายชิ้นพยายามอธิบาย แต่ยังไม่มีข้อสรุปตายตัว สิ่งนี้ยิ่งทำให้ความฝันยังคงเป็นพื้นที่ลึกลับที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังต้องถ่อมตัว สิ่งที่แน่ชัดก็คือ ความฝันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันมีบทบาทต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ การนอนที่มีคุณภาพ ซึ่งมาพร้อมกับการฝัน จึงเป็นเหมือนการรีเซ็ตสมอง ทำให้เราพร้อมตื่นขึ้นมาเผชิญวันใหม่ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการอดนอนหรือนอนหลับไม่ลึก ถึงทำให้สมองล้า อารมณ์ขุ่น และจิตใจไม่สดใส เมื่อฟังทั้งหมดนี้แล้ว เราจะเห็นว่าวิทยาศาสตร์ได้เปิดม่านบางส่วนของปริศนาแห่งความฝันให้เราเห็นภาพที่ชัดขึ้น มันคือการทำงานของสมองเพื่อประมวลผลความทรงจำและอารมณ์ แต่มันยังเหลือพื้นที่อีกมากที่เรายังไม่เข้าใจ และนี่เองคือสิ่งที่ทำให้ความฝันยังคงมีเสน่ห์ เป็นทั้งวิทยาศาสตร์ ศิลปะ และปรัชญาในเวลาเดียวกัน เมื่อมองจากสายตาของนักวิทยาศาสตร์ ความฝันคือหน้าที่ของสมอง แต่เมื่อมองจากสายตาของผู้แสวงหาธรรมะ ความฝันก็ยังเป็นเพียงมายาที่ไม่ควรยึดติด แล้วถัดจากนี้เราจะลองไปดูว่า พระพุทธศาสนามองความฝันไว้อย่างไร และสอนให้เราวางใจต่อมันแบบไหนครับ
เมื่อเราพูดถึงความฝันในมุมของพุทธศาสนา หลายคนอาจคิดว่าพุทธไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นัก เพราะหลักใหญ่ของพุทธคือการมุ่งสู่ความจริง ไม่หลงไปกับสิ่งลวงตา แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถึงความฝันอยู่ไม่น้อย เพียงแต่ท่านไม่ได้มองมันเป็นคำทำนายโชคชะตา หากแต่ใช้ความฝันเป็นกระจกสะท้อนจิต และเป็นสื่อในการสอนธรรมะมากกว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความฝันมีอยู่ 5 ประเภท ซึ่งแยกแยะตามแหล่งกำเนิดของมัน ประเภทแรก คือความฝันที่เกิดจากสิ่งที่เราคิดมาก่อนนอน เช่นคนที่กังวลเรื่องงาน พอนอนก็ฝันว่าอยู่ในที่ประชุม หรือคนที่คิดถึงคนรักบ่อยๆ ก็อาจฝันเห็นหน้าคนนั้น ความฝันแบบนี้เกิดจากความคิดค้างคา ที่จิตยังทำงานต่อแม้ร่างกายจะหลับไปแล้ว ประเภทที่ 2 คือความฝันที่เกิดจากสิ่งที่เคยประสบมาแล้ว หรือความทรงจำเก่าๆ คล้ายการที่สมองหยิบเอาประสบการณ์บางส่วนกลับมาเล่นซ้ำ เช่นเคยตกน้ำตอนเด็ก แล้วบางคืนก็ฝันว่าตัวเองตกน้ำอีก ความฝันแบบนี้ไม่ใช่ลางบอกเหตุ แต่เป็นเพียงร่องรอยความจำที่ยังติดอยู่ในจิต ประเภทที่ 3 คือความฝันที่เกิดจากอิทธิพลของสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่นเทวดา หรือพลังงานบางอย่างอาจเข้ามามีบทบาททำให้เราเห็นภาพหรือเหตุการณ์ในฝัน ซึ่งในพระไตรปิฎกเองก็มีตัวอย่างอยู่บ้างว่าบางครั้ง เทวดาก็สามารถทำให้มนุษย์ฝันเพื่อสื่อสารบางเรื่อง ประเภทที่ 4 คือความฝันที่เกิดจากสภาพร่างกาย เช่นเวลาที่เราไม่สบาย มีไข้ หรือกินอาหารหนักเกินไป ก็อาจฝันเพี้ยนๆได้ บางครั้งเป็นฝันที่สับสนและไม่น่าพิสมัยเลย เพราะร่างกายกำลังส่งสัญญาณความไม่สมดุลให้จิต และประเภทสุดท้าย คือความฝันที่เป็นลางหรือมีความจริงซ่อนอยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า ความฝันแบบนี้มีจริง แต่เกิดขึ้นน้อยมาก ไม่ใช่สิ่งที่ควรไปยึดติดหรือหวังพึ่ง เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อย และถ้าไปหลงเชื่อมากเกินไป ก็อาจกลายเป็นความทุกข์ ดังนั้น จุดยืนของพุทธศาสนาชัดเจนครับว่า ความฝันไม่ใช่สิ่งที่ควรไปตีความจนยึดมั่นถือมั่นมากนัก เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว มันคือเงาของความคิด ความจำ หรือสภาพร่างกายที่สะท้อนออกมา พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าฝันก็เหมือนมายา หรือภาพลวงตา แม้บางครั้งจะดูสมจริง แต่ก็ไม่ใช่ความจริงแท้ อย่างไรก็ตาม ความฝันก็สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ ถ้าเรามองมันอย่างมีสติ เช่นถ้าใครฝันว่าหนีอะไรบางอย่างตลอดเวลา อาจสะท้อนว่าชีวิตจริงกำลังหลีกเลี่ยงปัญหา ถ้าฝันว่าตกจากที่สูง อาจสะท้อนถึงความรู้สึกไม่มั่นคงหรือกลัวการสูญเสีย การใช้ฝันเป็นเครื่องมือส่องใจแบบนี้ ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และนี่ก็เป็นแนวทางที่สอดคล้องกับพุทธ คือการรู้จักใจตัวเอง ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าว่า พระเจ้าปเสนทิโกศล เคยทรงฝันถึงสิ่งประหลาดถึง 16 อย่าง เช่นฝันเห็นดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันออก ฝันเห็นหญิงสาวสองคนรั้งคนเดียวกันจนขาด หรือฝันเห็นสัตว์ประหลาดเต็มไปหมด พระองค์กังวลมาก คิดว่านี่คือลางร้ายใหญ่หลวง แต่เมื่อไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์กลับตรัสว่า ความฝันเหล่านั้นไม่ได้หมายความว่ากษัตริย์จะมีอันตราย แต่เป็นเพียงภาพสะท้อนสภาพบ้านเมืองและสังคมในอนาคต เช่นการทุจริตของคนในบ้านเมือง การขาดศีลธรรม หรือความเสื่อมถอยของคุณธรรมในผู้ปกครอง พระพุทธเจ้าทรงใช้ความฝันเป็นเครื่องมืออธิบายความจริงของโลก มากกว่าจะตีความว่ามันเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ อีกมุมหนึ่งที่พุทธศาสนามองคือ ความฝันสามารถเป็นโอกาสในการฝึกสติ เพราะเวลาฝัน เรามักเผลอไหลไปตามเรื่องราว โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่ แต่บางคนสามารถตื่นรู้ในฝัน รู้ว่ากำลังฝัน และไม่ปล่อยให้เรื่องราวพาไปจนตกใจตื่น สิ่งนี้สอดคล้องกับหลักสติ คือการรู้ตัวในปัจจุบัน ไม่ว่าจะอยู่ในฝันหรือตื่น ก็ฝึกได้ และที่สำคัญ พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่ายึดติดกับฝัน ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะถ้าเรายึดกับฝันดี เราอาจหลงเพ้อฝันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรายึดกับฝันร้าย เราก็จะหวาดกลัวโดยไม่จำเป็น ทางสายกลางคือ การมองฝันเป็นเพียงเงา เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เหมือนคลื่นที่กระทบผิวน้ำแล้วหายไป ไม่ควรให้ค่ามากจนทำให้ใจเราหนัก ในสังคมไทยเอง ความเชื่อแบบพุทธก็ผสมกับความเชื่อพื้นบ้าน ที่เกิดพิธีกรรมแก้เคล็ดฝัน เช่นการเล่าฝันให้คนอื่นฟังตอนเช้า การไปทำบุญตักบาตร หรือแม้แต่การแผ่เมตตาก่อนนอนเพื่อให้ไม่ฝันร้าย สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าฝันยังมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิต แต่ถ้าเรามองผ่านเลนส์พุทธ เราจะเห็นว่าจุดสำคัญไม่ใช่การหนีฝัน แต่คือการใช้ฝันเป็นครูสอนใจ สรุปก็คือ ในสายตาของพระพุทธศาสนา ความฝันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มีทั้งที่มาจากความคิด ความจำ ร่างกายหรือแม้แต่สิ่งเหนือธรรมชาติ แต่สิ่งที่พระองค์สอนเราคือ อย่าไปหลงยึดถือ เพราะสุดท้ายแล้ว ฝันก็เป็นเพียงมายา ไม่ใช่ความจริงแท้ สิ่งสำคัญกว่า คือการใช้ฝันมาเป็นเครื่องมือเรียนรู้ใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง และเมื่อเราเห็นแล้วว่าพุทธศาสนามองความฝันในเชิงลดการยึดติด มากกว่าจะให้ความหมายลี้ลับ ต่อไปเราจะลองมาดูกันว่า แล้วถ้าเราอยากจะรับมือและแก้ไขความฝัน โดยเฉพาะความฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอน เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ทั้งในทางโลกและทางธรรม
เราเดินทางผ่านโลกของความฝันมาหลายเส้นทางมากเลยนะครับ ตั้งแต่ความเชื่อแบบไทยๆ ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตประจำวันของเรา ความเชื่อจากต่างประเทศที่มีทั้งเทพเจ้า วิญญาณ และการเดินทางของวิญญาณ ไปจนถึงคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ ที่บอกว่า ฝันคือกระบวนการทำงานของสมอง และสุดท้ายก็คือสายตาของพระพุทธศาสนา ที่มองฝันว่าเป็นเพียงมายา เป็นเงาที่ไม่ควรยึดติด แต่ใช้เป็นเครื่องมือเรียนรู้ใจได้ สิ่งที่ผมชอบมากในการสำรวจเรื่องนี้คือ เราจะเห็นว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ไม่เคยมองความฝันว่าเป็นเรื่องเล็กๆ เลย มันถูกยกให้เป็นสิ่งที่มีพลังเสมอ บางครั้งฝันก็สร้างความกลัว บางครั้งก็สร้างความหวัง และบางครั้งก็ให้แรงบันดาลใจจนเราอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ความฝันอาจจะเป็นพื้นที่ที่สมองเราใช้จัดการความจำ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเวทีที่หัวใจได้ส่งสัญญาณออกมาด้วย และถ้าเรากลับมามองในแบบของพุทธจริง ๆ ก็จะเข้าใจได้ว่า ความฝันก็ไม่ต่างอะไรจากสิ่งอื่น ๆ ในชีวิต ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป
ฝันดีหรือฝันร้ายก็ล้วนไม่เที่ยง มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สิ่งสำคัญคือเราเอามันมาใช้ยังไง ถ้าใช้มันเป็นครู เป็นกระจกสะท้อนใจ ความฝันก็จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่ถ้าเราไปยึดติดมากเกินไป ไม่ว่าฝันนั้นจะดีหรือร้าย มันก็จะกลายเป็นภาระหนักในใจ บางคนอาจบอกว่า ก็รู้นะ ว่าฝันไม่จริง แต่ทำไมตื่นมาทีไรยังรู้สึกกลัวอยู่ดี ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะอารมณ์ในฝันมันจริงมาก แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการค่อยๆ ฝึกใจให้รู้ว่า นี่คือฝัน เมื่อรู้ชัดแล้ว ความกลัวจะค่อยๆ เบาลง เราจะไม่แบกฝันไปทั้งวัน แต่ใช้มันเป็นแค่เรื่องราวเล็กๆ ที่ช่วยบอกใบ้บางอย่างกับเรา ผมอยากชวนให้คุณลองมองความฝันคืนนี้ด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่แค่ถามว่า ฝันนี้บอกอนาคตอะไร แต่ถามว่า ฝันนี้กำลังสะท้อนอะไรในใจเรา มันอาจจะเป็นความเครียดที่เรายังปล่อย ความหวังที่เราเก็บลึกๆ หรือความกลัวที่ยังซ่อนอยู่ก็ได้ และถ้าลองใช้สติรับรู้แบบนี้ ความฝันก็จะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่จะเป็นเหมือนจดหมายจากใจถึงตัวเราเอง และก่อนนอนคืนนี้ ถ้าคุณอยากนอนอย่างสงบ ลองแผ่เมตตาสั้นๆ ให้ตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายดูครับ แค่ตั้งใจว่า ขอให้ทุกชีวิตมีความสุข ปลอดภัย และสงบ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ใจมันนุ่มขึ้นมาก และฝันคืนนี้ก็อาจจะกลายเป็นฝันที่สว่างกว่าที่เคยเป็น ทั้งหมดนี้คือการเดินทางในโลกของความฝันที่เราได้สำรวจไปด้วยกันในตอนนี้ครับ จากความเชื่อโบราณไปจนถึงพุทธธรรม ผมหวังว่ามันจะช่วยให้คุณมองความฝันด้วยมุมมองใหม่ๆ และใช้มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตจริงได้ และถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มีคุณค่า หรือทำให้มองบางอย่างในชีวิตได้ชัดขึ้น ผมอยากฝากให้คุณช่วยแชร์ตอนนี้ต่อไปให้กับเพื่อน คนในครอบครัว หรือใครก็ตามที่คุณคิดว่าอาจจะกำลังถูกความฝันเล่นงานอยู่ เผื่อว่าเขาจะได้มีมุมมองใหม่ๆ และได้กำลังใจเหมือนที่คุณได้รับ อย่าลืมกดติดตามช่องเข้าใจง่ายๆ ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่เราจะเล่าเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่ายขึ้นเหมือนเคย แล้วคุณล่ะครับ คืนนี้พร้อมที่จะเผชิญกับความฝันของตัวเองด้วยใจที่สงบและมั่นคงแล้วหรือยัง